สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจอยอยู่ที่สำนักงานท่านอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะคะ ด้านหลังจอยนี่ก็จะเป็นผ้ายันแบบพิมพ์โบราณมงคล มหายันสิบทิศในขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ เป็นแบบภาพพิมพ์นั่นเองค่ะ ภาพพิมพ์ที่เห็นอยู่ด้านหลังจอยเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม แบบนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะจะเน้นในเรื่องของความรักค่ะ เสน่ห์ความรักเมตตานะคะ สามารถบูชาแบบนี้ได้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะ ส่วนแบบที่สองนะคะ แบบที่สองจะเน้นในเรื่องของปรับฮวงจุ้ยชีวิตเสริม การงานการเงินบารมีนะคะ และอีกแบบหนึ่งแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่สามแบบที่สามจะเป็นในเรื่องของขจัดหมู่มารศัตรูทั้งหลายทั้งปวงสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ออกไปจากชีวิตนะคะ อยากจะเป็นมงคลอยากจะเสริมดวงชะตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบหนึ่งแบบสองหรือแบบสามสามารถเลือกบูชาได้ตามที่เราต้องการและปรารถนาได้เลยว่าเราอยากจะเน้นเสริมในเรื่องของด้านใดบ้าง และที่สำคัญนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผืนผ้ายันแบบพิมพ์มงคลของท่านอาจารย์เนี่ยด้านหลังนะคะจะเป็นการเขียนอักขระโดยท่านอาจารย์จะเป็นอักขระรวยเกี่ยวนะคะแล้วก็มีนะโมพุทธยะแล้วก็มีลายเซ็นของท่านอาจารย์ค่ะ ทั้งหมด สาม แบบนี้นะคะ เลือกบูชาได้ตามเรื่องที่เราต้องการสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะบูชาปรึกษาสอบถามโดยตรงกับน้องจอยได้เลยค่ะ การันตีเพจแท้แน่นอนค่ะที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า สาม หก เก้า หรือทักเข้ามาทางข้อความ Facebook ได้เลยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ